คลิปนี้นะคะส้มจะมาบอกถึงเลขทะเบียนรถพารวยนะคะ รถคันใดที่มีเลขทะเบียนรถนะคะ เหล่านี้ถือว่าเป็นเลขพารวยค่ะ จะนำโชคลาภนะคะ สิ่งดีๆในเรื่องของโดยเฉพาะนะคะ โชคลาภเงินทองมาสู่เจ้าของนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันนะคะ ส้มฝากค่ะ กดนะคะ รับสิ่งดีๆ กดหัวใจ กดคอมเมนต์ ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มในการทำคลิปด้วยกันแล้วกันค่ะนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะว่ามีเลขใดบ้างนะคะ เลขที่เป็นเลขมงคลสำหรับทะเบียนรถในเรื่องของเงินนะคะ ในเรื่องของการหยิบจับเงินล้านก็คือเลข 2 ค่ะ เลข 3 ค่ะ เลข 5 นะคะ เลข 7 เลข 8 และเลข 9 นั่นเองนะคะ แต่ก็มีสิ่งที่ต้องระวังอยู่นะคะ ใน 6 เลขนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังเลขที่ต้องระวังนะคะ คือเลข 3 เลข 3 กับเลข 7 นะคะ คือในเรื่องเงินเนี่ยนะคะ ในเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะจากการเสี่ยงโชคเนี่ย เลขเหล่านี้ให้คุณแบบแทบจะเรียกได้ง่ายว่า 100% นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการขับรถขับรา เลข 3 กับเลข 7 เป็นเลขที่ค่อนข้างที่จะต้องระวังนิดนึงในเรื่องความใจร้อนนะคะ ถ้าเกิดสามารถที่จะใจเย็นและมีสติในการขับรถได้ จะคุมเขาอยู่นะคะ จะสามารถคุมรถอยู่จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เลข 9 ก็เช่นเดียวกันนะคะนะเลข 9 เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการลื่นไถลหรือว่าอะไร ถ้ามีสติและใจเย็นจะไม่มีอะไรนะคะ แต่ในเลข 6 เลขนี้ต้องบอกเลยว่า ใครมีอยู่ในทะเบียนรถรวยแน่นอนนะคะ รวยแน่นอนในเรื่องของบางคนเนี่ยหมื่นแสนล้านได้เลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนจากการเสี่ยงโชค หรือได้รับเงินนะคะ จากการเสี่ยงโชคอยู่เนืองๆด้วย โชคดีอยู่เนืองๆต้องบอกแบบนี้เลยก็แล้วกันนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านที่มีทะเบียนรถนะคะ แบบนี้เลขทะเบียนรถแบบนี้ร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนกันแล้วกันนะคะ